สวัสดีทุกคน ถ้าคุณเคยรู้สึกเครียดเหนื่อยล้าหรือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อไม่ฟื้นตัวจากการออกกำลังกายเท่าที่ควร คุณอาจกำลังเผชิญกับเจ้าฮอร์โมน Cortisal หรือที่เรารู้จักกันดีในฐานะฮอร์โมนความเครียด วันนี้เราจะพาคุณไปดู 10 อาหารที่ช่วยลด Cortisal ได้จริงๆ และทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายพร้อมกับรักษากล้ามเนื้อของคุณให้แข็งแรงไปพร้อมกัน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับ 10 อัลมอนด์ อัลมอนด์อุดมไปด้วยแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ การได้รับแมกนีเซียมอย่างเพียงพอจะช่วยลดระดับ Cortisal ในร่างกายได้ นอกจากนี้อัลมอนด์ยังมีวิตามิน B และ E ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูร่างกายจากความเครียดได้ดี การทานอัลมอนด์เป็นประจำช่วยให้ร่างกายรับมือกับความเครียดในระยะยาวและยังดีต่อสุขภาพหัวใจด้วย อันดับ 9 บลูเบอรี่ บลูเบอรี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากความเครียดการลดการอักเสบนี้ส่งผลต่อการลดระดับ Cortisal และช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นภายใต้ภาวะเครียด การบริโภคบลูเบอรี่ยังช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดีอย่างโดพามีน ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขและสงบได้มากขึ้น อันดับ 8 ช็อกโกแลตดำ ช็อกโกแลตดำโดยเฉพาะที่มีปริมาณโกโก้สูง 70% ขึ้นไป มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดฮอร์โมน Cortisal นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข การทานช็อกโกแลตดำในปริมาณที่พอเหมาะยังช่วยลดความดันโลหิตและทำให้หัวใจทำงานดีขึ้นในขณะที่ลดความเครียด อันดับ 7 ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบและช่วยลด Cortisal โอเมก้า 3 ยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายและยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและภาวะซึมเศร้า การทานปลาแซลมอนเป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดแต่ยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ อันดับ 6 ชาเขียว ชาเขียวมีสารสำคัญที่เรียกว่าแอลทีอานีน ซึ่งช่วยเพิ่มความสงบและช่วยให้สมองทำงานได้อย่างชัดเจนโดยไม่ทำให้เกิดความรู้สึกเครียด สารนี้ช่วยปรับลดระดับ Cortisal ในร่างกายทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น การดื่มชาเขียววันละ 1-2 แก้วช่วยให้สมองปลอดโปร่งและยังช่วยเพิ่มสมาธิในระยะยาว อันดับ 5 ผักใบเขียวเช่นปวยเล้ง ผักใบเขียวอย่างปวยเล้งอุดมด้วยแมกนีเซียม ซึ่งช่วยคลายกล้ามเนื้อและลดระดับ Cortisal เมื่อเรารู้สึกเครียด นอกจากนี้แมกนีเซียมยังช่วยให้ระบบประสาททำงานอย่างมีประสิทธิภาพการทานผักใบเขียวเป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดแต่ยังช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออีกด้วย อันดับ 4 อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นแหล่งที่ดีของโพแทสเซียม ซึ่งช่วยลดความดันโลหิตและลดการหลั่ง Cortisal ไขมันดีในอะโวคาโดยังช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองและฟื้นฟูพลังงานในช่วงที่เราต้องการความสงบ อะโวคาโดยังเป็นอาหารที่ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มและพอใจ ทำให้เราหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ทำให้ Cortisal พุ่งสูง อันดับ 3 โยเกิร์ต โปรไบโอติกในโยเกิร์ตช่วยสร้างสมดุลในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการลดระดับ Cortisal ในร่างกาย การรับประทานโยเกิร์ตที่มีโปรไบโอติกเป็นประจำช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล โยเกิร์ตยังช่วยในการย่อยอาหารที่ดีทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วงเวลาที่เครียด อันดับ 2 โสมอินเดีย หรือแอชวากันดา แอชวากันดาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการลด Cortisal และช่วยลดความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าแอชวากันดาช่วยลดความวิตกกังวลและทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากภาวะเครียดได้ดีขึ้น นอกจากนี้แอชวากันดายังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและลดอาการอ่อนเพลียที่เกิดจากความเครียด อันดับ 1 ชาเปปเปอร์มินต์ ชาเปปเปอร์มินต์มีสารสำคัญที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและระบบประสาทได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดความเครียดและลดระดับ Cortisal นอกจากนี้กลิ่นของเปปเปอร์มินต์ยังช่วยให้รู้สึกสงบ ทำให้เหมาะมากสำหรับการผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ การดื่มชาเปปเปอร์มินต์ก่อนนอนยังช่วยให้หลับสบายและทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเครียดที่สะสมมาตลอดวัน และนั่นก็คือ 10 อันดับอาหารที่ช่วยลดฮอร์โมน Cortisal และช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าลืมนะคะว่าอาหารที่เราทานมีผลกับสุขภาพของเราอย่างมาก ดังนั้นลองนำอาหารเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดู และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ